โอ้ย โอ้ยเจ็บอืมโอ้ย โอ้ย นี่แน่โอ้โอ้ย
เออวันนี้แต่งตัวอย่างเท่
โอ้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 ว้ายโอ้ โอ้ยโอ้ย
ทำไมช่วงนี้โชคร้ายจัง สงสัยต้องไปมูที่ฮ่องกงแล้วอุ้ย แต่ลืมไปว่าตังค์ไม่พอบินไปฮ่องกงนี่นะ ช้อปโลตัส บินลัดฟ้า พามูฮ่องกง ที่วัดแชกงหมิว วัดเจ้าแม่กวนอิมซีซาน วัดหว่องไทซิน และวัดนองปิง เฮ้ย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะไม่ได้การและต้องรีบไปโลตัสและช็อปร้านค้าในโลตัสร้านใดก็ได้ ไม่มีขั้นต่ำต่อใบเสร็จ สามารถสะสมใบเสร็จได้ ครบ ห้าร้อย บาทได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ เฉพาะร้านทองหรือร้านเพชรทุกๆ หมื่น บาทได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ช็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ แต่ต้องเป็นสมาชิก My Lotus เท่านั้น พิเศษสำหรับสมาชิก My Lotus ช็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทต่อใบเสร็จได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ แอด Lotus Award เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นบินไปฮ่องกงฟรี ทั้งหมด หกสิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง รวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท ยิ่งช็อปมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ผ่าน ไลน์ แอด Lotus Award และ Facebook Lotus รีบมาร่วมสนุกกันนะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่ Lotuss สาขาใหญ่ทั่วประเทศ และ Lotuss ยังยก เซียมซีวัดดังจากฮ่องกง วัดหว่างต้าเซียน และกิจกรรมเชิดสิงโตวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่ Lotuss สิบแปด สาขาทั่วประเทศ เดี๋ยวใส่สาขาไว้ให้ในคอมเมนต์นะ